โอ้ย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 แอบก่อนแอบก่อนแอบก่อนโอ้ คุณรู้สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมอยู่ผม mr.chat TV นะครับท่านผู้ชมครับเกมที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับมันไม่ใช่เกมว่า Roblox ในแบบที่มีชื่อว่าความทรงจำที่ถูกลืมครับใช่ครับผมท่านผู้ชมครับคือเราไม่ได้เล่นเกม Roblox มานานมากนะครับผมท่านผู้ชมครับผมเลยแบบเอ้ยอยากเปลี่ยนบรรยากาศมาเล่นเกมแนวผีบ้างดีกว่านะครับคือแบบมีหลายคนเรียกร้องให้ผมกลับมาเล่นเยอะมากผมก็จะพยายามกลับมาเล่นให้บ่อยๆนะท่านผู้ชมครับเออซึ่งแบบนี้นะครับเกี่ยวกับว่าเรานะครับต้องรับบทหน้าที่ไปเฝ้าร้านพิซซ่าแห่งหนึ่งครับซึ่งร้านพิซซ่ามันจะมีเรื่องราวลึกลับนะครับให้เรามาสืบสวนนะเว้ยท่านผู้ชมครับซึ่งแบบนี้ครับเราสามารถเล่นกับเพื่อนหรือว่าเล่นคนเดียวได้นะครับแต่แน่นอนครับผมเล่นกับคนอื่นดีกว่า <laughs> เล่นคนเดียวว่าต้องหลอนแน่เลยนะฮะอ๋อมาแล้วเว้ยท่านผู้ชมครับนี่คือเรานะฮะและนี่คือเราเพื่อนๆดูหน้าตาเพื่อนดินี่คือด่านพิซซ่าที่เราต้องเล่นนะเว้ยท่านผู้ชมครับซึ่งผมไม่รู้ว่ามันต้องเล่นยังไงตะไบถึงไขอะไรยังไงนะครับแล้วเพื่อนอีกคนเข้ามายังอ่ะเพื่อนอีกคนยังไม่เข้ามาเลยโอเคต้องรอเพื่อนก่อนนะฮะเฮ้ยสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีบ้านนายดิเดี๋ยวเดี๋ยวว่าว่าเราเฉยเลยอะไรอะเกิดอะไรขึ้นอ่ะเฮ้ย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 อะไรเฮ้ย
Surprise, motherfucker.
อะไรอ่ะ เดี๋ยวนะมี Five Nights at Freddy's เหรออ๋อแต่ map มันก็เกี่ยวกับ Five Nights at Freddy's นี่เว้ยท่านผู้ชมครับมาไม่ต้องห่วงครับอย่าไปยอมครับเราต้องตั้งสติในการเล่นนะเว้ยท่านผู้ชมครับ มาท่านผู้ชมครับมาเริ่มเล่นกันเลยเฮ้ยมีสามชีวิตมาสามชีวิตก็สามชีวิตนะ เพื่อนคือแบบเยอะมากเอ้ยเรามีไฟใช่ไหมโอเคมีไฟครับมีไฟฉายอยู่ไฟฉายคือไม่มีมันหมดใช่ไหมโอเคดีฮะหวังว่า Five Nights at Freddy's จะไม่มาหลอกเรานะทุกคนดูดิ Five Nights at Freddy's คือเยอะมากคือแบบโคตรเยอะนะครับดีนะที่เล่นกับเพื่อนถ้าเล่นคนเดียวนี่คือแบบกรี๊ดแตกแน่นอนนะกด C ได้ไหมกด C ไม่ได้เหรอแล้วกด C นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อมันไม่ได้ไม่ได้ให้เราทำอะไรเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเสียงอะไรเฮ้ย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 เพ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  โอ้เช็ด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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วหลงทางแล้ว โอ้โหหลงทางกด E ก่อนกด E ก่อนขอซ่อนก่อนโอ้โอ้ขอซ่อนก่อนแล้วกัน โอ้น่ากลัวโอ้เอ้ยเดี๋ยวนะอ๋อมีกดดูด้วยโคตรเทพ นะครับเอ้ยเดี๋ยวนะมันให้เราสะสมอะไรอ๋อสะสมของอ๋อมันบอกให้เราหาคันโยกแล้วก็เออไฟฟ้าเหรอไปกดออกไปเลยแต่เพื่อนตายตายหมดยังอะ โอ้โหเพื่อนตายเยอะมากเลยแค่สี่คนเองโอเคไม่เป็นไรฮะกด C กด F คืออะไรอะอ๋อกด F คือปิดไฟ มาถ้ากดเปิดไฟดีมันน่าจะมาหลอกเราใช่ไหม เฮ้ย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 มันมาหลอกใครอะมันมาหลอกใครอะได้ยินเสียงมันไหมเสียงแบบน่ากลัวมากอะโอ้ my god ต้องหาคันโยกจังหน่อยอะต้องหาคันโยกฮะต้องหาคันโยกคันโยกเอ๋ยเออเดี๋ยวมันด่านเกิดแล้วนี่หว่าคันโยกเฮ้ยนี่ไงคันโยกใช่ไหมอ๋อเพื่อนกดไปแล้วเหรอต้องหาคันโยกว่ะเฮ้ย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 แอบกดแอบกดแอบกดโอ้ คุณรู้เฮ้ยทำไมมันน่ากลัวอย่างเงี้ยโอ้โหทำไมด่านพิซซ่าน่ากลัวอย่างเงี้ยทุกคนเดี๋ยวนะ กดกดโอ้ มึงบ้า อย่าบ้าบ่อยโอ้โหเสียงมันอยู่แถวนี้ตลอดเลยเว้ยท่านผู้ชมครับแล้วผมจะออกไปไหนได้อ่ะ เอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นนายอย่าเพิ่งมาหลอกเราอย่า stop ไปเถอะไปไกลๆอย่ามาแถวนี้ขอร้องมันน่ากลัวเฮ้ยมันไม่ไปจริงอ่ะ โอ้ยดูดิมันมาหาผมแล้วมันไปแล้วอ่ะ ไปยังไปเลยไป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  โอ้โอ้โอ้ยแล้วเพื่อนยังอยู่ไหมเนี่ยอ๋อเพื่อนยังอยู่แล้วเพื่อนหายไปไหน <laughs> ปล่อยเพื่อนหายไปฮะเรามีหน้าที่แอบเดี๋ยว <laughs> โอ้โหทำตัวมีประโยชน์มากเดี๋ยวนะแล้วเพื่อนหายไปไหนหมดอะคือไร้วี่แววเพื่อนมากเพราะแบบไร้วี่แวว เฮ้ยเสียงอะไรอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมเสียงเยอะ ทำไมเสียงเยอะ ทำไมเสียงมันเยอะ โอ้ย <laughs> โอ้เสียงไปแล้วหนึ่งชีวิตโอ้ยแต่ว่าเรายังไม่ตายวะท่านผู้ชมครับเรายังเกิดอยู่นะ <laughs> ยังเหลืออีกสองชีวิตแต่เพื่อนหายไปไหนหมดวะคือพวกนายยังโอเคใช่ไหมหรือพวกนายตายหมดแล้ว <laughs> ยังยังมันน่าจะยังไม่ตายดิใช่ไหมโอ้ยน่ากลัวว่ะ มันจะเห็นเราไหมเนี่ยอย่าเห็นนะอย่าเห็นนะขอร้องอย่า อย่าแม้แต่จะคิด อย่าแม้แต่จะคิดนะเฟรดดี้เสียงจังไหนวะ เสียงเฮ้ยเด็กไอ้กลัวเว้ย <laughs> กูไม่ต้องทำทำบ้าเลยอะไม่ต้องหาของเลยแอบเดียวโอ้เพื่อนแบบเล่นแบบชำนาญมากฮะ ต่างจากผมมากที่เล่นแบบเล่นบ้านเล่นบอลอะไรไม่รู้ฮะแอบไปเลย ปะปะปะหาของดีกว่า โอ้คือเราไม่รู้ว่าเราต้องสับบ้าสับบออะไรเอ้ยเดี๋ยวนะกด E เหรอ อ๋อ โหในเรื่องเยอะมากแต่ว่าอันนี้เหมือนเพื่อนเปิดคอมได้หนึ่งเครื่องมันก็ขึ้นนะฮะขึ้นสัญลักษณ์แล้วเพื่อนหายไปไหนวะ <laughs> เพื่อนมันหายไปไหนกันหมดโอ้โหเพื่อนหายหมดเลยว่ะท่านผู้ชมครับ ผมไม่รู้ผมไม่รู้ว่าเพื่อนอยู่ไหนอะโอ้กดกดอ่านเอกสารก่อนดิ โอ้โหแม่เอกสารเยอะมาก เห็นเราเป็นนักอ่านหรือไงไม่เจอเครื่องสับไม่เจออะไรเลยอะ <laughs> เจอแต่ผี ทำไมเจอแต่ผีเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะด่านนี้มาแล้วตรงนี้มาแล้วตรงนี้มาแล้ว โอ้โหทำไมชีวิตนี้เจอแต่ผีวะไม่เข้าใจเลย คือแบบไม่เข้าใจมาก ไม่เข้าใจแบบสุดๆสุดๆสุดๆสุดนี่คือสุดมากแต่เลยเดี๋ยวนะเลยอันนึงว่ะท่านผู้ชมครับถ้าเลยอันนึงคือเราจะผ่านเลยเว้ยโอ้ยเพื่อนให้กูหาเถอะให้กูหาบ้างเออถ้าเราไม่ได้หานี่เรารู้สึกผิดมากเลยเนี่ยเหมือนเราเป็นตัวตุ๊ <laughs> สวัสดีเพื่อนโอ้โหนึกว่านายจะไปแล้วดูเพื่อนเดินดิท่านผู้ชมครับเดินแบบโคตรกลางนะฮะเดินแบบไม่เกรงกลัวเลยเฮ้ยอะไรอะอะไรถอยเหรอต้องถอยเหรออ่าถอยก็ถอยเราตามมันดีกว่าครับผมท่านผู้ชมครับเฮ้ยทางนี้ก็มี เฮ้ยเอาไงอะไปทางนี้ดีกว่า โอ้โหโอ้ my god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  มันอยู่ทุกที่ที่เราอยู่ โอ้โอ้ no โอ้ยกดแอบก่อนแม่งเอ้ย เป็นบาทางนี้ต้องรอดแหละให้เรารอดเถอะนาย เราขอรอดนะไหวแหละเฮ้ยไม่ให้รอดหรอกดูเป็นครูเราดิท่านผู้ชมครับดูเป็นครูแต่ครั้งนี้เราโชคดีอย่างหนึ่งเว้ยท่านผู้ชมครับคือเล่นกับเพื่อนใช่ไหมนะฮะเพื่อนเล่นให้เราหมดเลย เพื่อนหาของให้เราเลย ไอ้ผมก็นึกว่าผมจะหาของได้เหมือนมาเสพบรรยากาศอะ <laughs> เฮ้ยเพื่อน โอ้ โอ้ไม่ ศพเพื่อน กดกดกดช่วยเหลือเพื่อนได้ไหมไม่ได้เหรอแต่เพื่อนเรามองเท่งไปแล้วอะเพื่อนเกิดใหม่ได้ไหมเพื่อนเกิดใหม่ได้เปิดสิงตาแรกก็จะชนะเลยนะ <laughs> ถือว่าโชคดีเราเราอย่าไปไว้ใจมากว่าตัวเองจะโชคดีเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย แอบก่อนมาอยู่แถวนี้ โอ้ดูเพื่อนดิเพื่อนยังอยู่ไหมโอ้โหเพื่อนยังอยู่ครบว่ะท่านผู้ชมครับเพื่อนยังอยู่ครบไป โอ้มันอยู่แถวเนี้ยมันอยู่แถวเนี้ยมันอยู่แถวเนี้ยเออโอ้โหขอดมก่อนดมเดียวดมแป๊บ เออ ท่านผู้ชมไว้ใจผมได้ ผมจะไม่ตาย ไม่ตายก็ เราว่าเราจะไม่หาให้เจอแล้วเราให้คุณนายหาของอ่ะเฮ้ยอะไรอ๋อโอ้งงงงชีวิตงงเดี๋ยวนะกด E เหรอ กด E ไม่ได้กดอะไรไม่ได้ เฮ้ยอะไรอ่ะ อยู่เฮ้ยอะไรอ่ะ
Surprise, motherfucker.
โอ้มึนหัว เดี๋ยวนะเกิดอะไรขึ้นน่ะ ตะกี้คือเกิดอะไรขึ้น กูกดแล้วบ้ากดบอลอะไรไม่ได้เลยเพื่อนยังอยู่ไหมอะเพื่อนยังอยู่ครบเหมือนว่าต้องเปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าอีกอันหนึ่งอะท่านผู้ชมครับแต่ผมไม่รู้มันอยู่ตรงไหนอะเออมัน เครื่องเปิดไฟฟ้าหน้าตา <laughs> ถ้าเราไม่เปิดเราไม่รอดแน่เฟรดดี้มันมาหลอกเราทุกคืนคือหายากมากอะเพื่อนเรายังหาไม่เจอเลยเว้ย เราก็หาไม่เจอ ทั้งเรากับเพื่อนครับคือหลงทางกันแล้วเว้ยท่านผู้ชมครับหลงแบบหลงทางกระหน่ำ นี่ไหมใช่เครื่องปั่นไฟฟ้าปะ ใช่ป่าวะไม่ใช่เหรอแล้วเครื่องปั่นไฟฟ้าหน้าตาไงวะ โอ้โหไอเราก็เล่นครั้งแรกครับไม่รู้เลยไม่ได้ศึกษาเลยแล้วแค่ดูเนื้อเรื่องเอ้าชิบหายละเพื่อนตายฮะท่านผู้ชมผมเชื่อว่าเครื่องเปิดไฟฟ้า อาจอยู่แถวนี้ว่ะใช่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 มันอาจอยู่แถวนี้จริงๆนี่ป่าวะ เฮ้ย อะไรอะแต่เราจะหาเจอยังไงนี่สิประเด็น โอ้โหคือแบบโอ้โหเหลือสามชีวิตเลยเว้ยท่านผู้ชมครับเพื่อนเราเหลือสามคนนะฮะแล้วเครื่องเปิดไฟฟ้าคือ อีกอันยังหาไม่เจอแต่ผมเชื่อว่าห้องเปิดไฟฟ้าน่าอยู่แถวนี้ เปิดไฟฟ้าอยู่แถวนี้เปล่าวะ โอ้ย แม่งโอ้โหคือแบบ เหลือกัน
Surprise, motherfucker.
ท่านผู้ชมเห็นเลยไหมฮะคุณเหลือคนเดียวใช่ครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมเห็นไม่ผิดหรอกฮะไม่มีใครหาเครื่องไฟฟ้าอันสุดท้ายได้เฮ้ยแล้วมันดักหน้าดักหลังอ่ะ โอ้ กูจะเล่นยังไงอะฮัลโหลแล้วเครื่องปั่นไฟฟ้าอีกอันหนึ่งอยู่ไหนอะ ไอ้เหี้ย มันอยู่แถวนี้อะเราจะรอดไหมเนี่ยท่านผู้ชม ท่านผู้ชมคิดว่าเรารอดไหม ต้องรอดแหละ ต้องรอดแหละวิ่งไปเลย หาเครื่องปั่นหาเครื่องปั่นเร็วๆแต่เครื่องปั่นน่าจะอยู่ห้องนั้นอะ เพราะว่าเพื่อนเราตายห้องนั้นใช่ไหมเพื่อนเราไม่สามารถรอดได้วะ แปลว่าห้องปั่นอยู่ห้องนั้นแน่นอนท่านผู้ชมไว้ใจผมไหมผมเชื่อว่าห้องปั่นอยู่ห้องนั้นฮะ ถ้าไม่อยู่ห้องนั้นใช่ไหมผีมันคงไม่ดักเยอะขนาดนั้นเพื่อนเราตายห้องนั้นบ่อยมากแปลว่า ผีน่าจะอยู่ห้องนั้นผมรับประกันเลย โอกาสใช่ห้าล้านเปอร์เซ็นต์แล้วเครื่องปั่นหายจากไหนเดี๋ยวเราปิดไฟของเราก่อน อย่าให้เจอเราอย่าให้เจอเราเนี่ยคืออันนี้ห้องห้องหนีเว้ยจากความคิดผมนะ และไอ้ที่ปั่นไฟฟ้าอยู่ไหนวะ แล้วผีมันอยู่แถวนี้ตลอดเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่ามาหลอกเรา อย่าไปเหอะไม่มีอะไรเอ้ยนี่ไงกด E กูเจอแล้ว กด E เหรอ เฮ้ยเฮ้ย เอ้ามึงช็อต เดี๋ยวอย่าช็อตดิ โอ้ย มึง <laughs> มึงไม่ให้กูปั่นเลยเหรอไม่ให้กูโชว์ skill <laughs> สยองมากอ่ะ โอ้โห จบแล้วครับผมท่านผู้ชมครับ คือฝ่ายมนุษย์เป็นฝ่ายที่แพ้นะฮะ คือแบบเศร้ามาก <laughs> โอเคท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ขอโทษที่เล่นไม่ผ่านนะครับ โอ้โห แบบ ไว้ครั้งหน้าค่อยมาแก้มือกันนะ อืมนะ ก็บ๊ายบายท่านผู้ชม ไว้เจอกันโอกาสหน้าครับ